สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่พอดแคสต์พรการุญเฝ้าไข้ อุดรธานีครับ ผมวินพิธีกรดำเนินรายการ วันนี้เราจะมาต่อยอดจากตอนที่แล้ว ที่เราพูดถึงการเตรียมตัวดูแลผู้สูงอายุที่บ้านนะครับ และวันนี้เรายังคงได้รับเกียรติจากอาจารย์สุดา อาจารย์พยาบาลผู้เชี่ยวชาญจากพรการุญเฝ้าไข้ อุดรธานีครับ สวัสดีครับอาจารย์สุดา
สวัสดีค่ะคุณวิน และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านอีกครั้งนะคะ ดีใจที่ได้กลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
ในตอนที่แล้วเราคุยกันเรื่องการเตรียมตัวเตรียมบ้านกันไปแล้ว วันนี้เราจะมาเจาะลึกในเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆ และสำคัญไม่แพ้กันเลยครับ นั่นคือเคล็ดลับการดูแลสุขอนามัย และความสะอาดของผู้สูงอายุอย่างถูกวิธี หลายคนอาจคิดว่าเรื่องง่ายๆ แต่จริงๆ แล้วมีรายละเอียดที่ต้องใส่ใจใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่เลยค่ะคุณวิน การดูแลสุขอนามัยที่ดี ไม่ใช่แค่เรื่องความสะอาดเท่านั้นนะคะ แต่ยังส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพกายและสุขภาพใจของผู้สูงอายุด้วยค่ะ โดยเฉพาะการป้องกันการติดเชื้อและภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นได้ง่ายในผู้สูงอายุค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่การดูแลความสะอาดพื้นฐานกันก่อนเลยนะครับ คือการอาบน้ำสระผม และดูแลช่องปาก มีเทคนิคหรือข้อควรระวังอะไรเป็นพิเศษบ้างครับอาจารย์
เป็น สาม ส่วนที่สำคัญที่สุดเลยค่ะคุณวิน เรามาเริ่มกันที่การอาบน้ำก่อนนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่ยังช่วยเหลือตัวเองได้ ควรให้ท่านอาบน้ำเองเท่าที่ทำได้ค่ะ แต่เราควรจัดเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม เช่น เก้าอี้นั่งอาบน้ำ แผ่นกันลื่น สบู่ที่อ่อนโยน และเตรียมเสื้อผ้าไว้ให้เรียบร้อย
แล้วถ้าผู้สูงอายุช่วยเช็ดตัวให้ไม่ได้ หรือเป็นผู้ป่วยติดเตียงล่ะครับ
ตรงนี้เราต้องช่วยเช็ดตัวให้ค่ะ ควรใช้น้ำอุ่นอุณหภูมิพอเหมาะ ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำบิดหมาดๆ เช็ดทำความสะอาดตามส่วนต่างๆของร่างกาย โดยเฉพาะบริเวณซอกพับ ข้อพับ ซอกนิ้วมือ นิ้วเท้า และใต้ราวนม เช็ดให้สะอาดและแห้งสนิททุกซอกทุกมุม เพื่อป้องกันการอับชื้นและการเกิดเชื้อราค่ะ การเช็ดตัวควรทำอย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง หรือเมื่อสกปรกค่ะ การสระผมควรทำอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ หรือตามความเหมาะสมค่ะ สำหรับผู้ที่นั่งได้อาจใช้วิธีสระที่อ่าง หรือใช้กระโถนสระผม ส่วนผู้ป่วยติดเตียง สามารถใช้ถุงสระผม หรือสระผมบนเตียง โดยจัดท่าทางให้ศีรษะอยู่ต่ำกว่าลำตัวเล็กน้อย เพื่อไม่ให้น้ำไหลเข้าหูหรือตาค่ะ ควรใช้แชมพูที่อ่อนโยน และเป่าผมให้แห้งสนิทเสมอ เพื่อไม่ให้เป็นหวัดค่ะ เรื่องช่องปากนี่สำคัญมากๆเลยนะคะคุณวิน ควรแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้ง หรือหลังอาหารทุกมื้อ ใช้แปรงสีฟันขนนุ่ม และยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ หากผู้สูงอายุใส่ฟันปลอม ต้องถอดล้างทำความสะอาดทุกครั้งหลังอาหารและก่อนนอน แช่ฟันปลอมในน้ำสะอาด หรือน้ำยาสำหรับแช่ฟันปลอม และอย่าลืมทำความสะอาดช่องปาก และเหงือกด้วยการใช้ผ้าก๊อซ ชุบน้ำต้มสุก เช็ดทำความสะอาดด้วยนะคะ เพื่อป้องกันโรคเหงือกอักเสบและฟันผุค่ะ
อาจารย์พูดถึงเรื่องความสะอาดแล้ว สิ่งที่ผู้ดูแลหลาย ๆ คนกังวลไม่แพ้กันเลย คือเรื่องแผลกดทับครับ ผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยติดเตียง มักจะเสี่ยงเป็นแผลกดทับได้ง่าย มีวิธีดูแลผิวพรรณเพื่อป้องกันแผลกดทับอย่างไรบ้างครับ
เป็นข้อกังวลที่ถูกต้องเลยค่ะคุณวิน แผลกดทับเป็นปัญหาที่พบบ่อย และรักษาค่อนข้างยากถ้าเป็นแล้ว ดังนั้นการป้องกันสำคัญที่สุดค่ะ นี่คือหัวใจสำคัญของการป้องกันแผลกดทับเลยค่ะสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวเองได้ หรือผู้ป่วยติดเตียง เราต้องพลิกตะแคงตัวผู้สูงอายุทุก สอง ชั่วโมง เพื่อลดแรงกดทับบริเวณกระดูกที่นูนออกมา เช่น ก้นกบ สะโพก ส้นเท้า ข้อศอก และหลังศีรษะ
ต้องทำเป็นประจำเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ และบันทึกเวลาการพลิกตะแคงตัวไว้ด้วยก็ยิ่งดีค่ะ ตรวจสอบผิวหนังเป็นประจำทุกวัน โดยเฉพาะบริเวณปุ่มกระดูกต่างๆ มองหาผิวหนังที่มีรอยแดง ช้ำ หรือมีสีคล้ำกว่าปกติ ซึ่งเป็นสัญญาณเริ่มต้นของแผลกดทับค่ะ
แล้วถ้าเจอสัญญาณเหล่านี้ล่ะครับ ต้องทำยังไงครับ
ต้องรีบจัดการลดแรงกดทันทีค่ะ และดูแลผิวหนังให้สะอาดและแห้งอยู่เสมอ ทาโลชั่นบำรุงผิวที่ปราศจากแอลกอฮอล์เพื่อให้ผิวชุ่มชื้น แต่ไม่ควรนวดคลึงบริเวณที่ผิวหนังแดง หรือมีรอยช้ำนะคะ อาจพิจารณาใช้เบาะลมกันแผลกดทับ หรือที่นอนลม เพื่อช่วยกระจายแรงกดทับ และลดความเสี่ยงในการเกิดแผลกดทับได้ค่ะ
อาจารย์ครับ นอกจากการดูแลร่างกายผู้สูงอายุแล้ว ความสะอาดของที่นอนและห้องน้ำก็เป็นสิ่งสำคัญต่อสุขอนามัยโดยรวมของท่านด้วยใช่ไหมครับ มีอะไรที่เราต้องใส่ใจเป็นพิเศษบ้างครับ
ถูกต้องค่ะคุณวิน สภาพแวดล้อมที่สะอาดจะช่วยป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค และช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกสบายตัวมากขึ้นค่ะ ควรเปลี่ยนผ้าปูที่นอน ปลอกหมอน และผ้าห่มอย่างน้อยสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง หรือเมื่อสกปรกทันที หากมีการเปื้อนปัสสาวะ อุจจาระ หรือสิ่งขับถ่ายอื่น ๆ ควรเปลี่ยนทันทีค่ะ
ต้องทำให้เตียงเรียบตึงด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ ควรจัดที่นอนให้เรียบตึงเสมอ ไม่มีรอยยับหรือเศษผงบนที่นอน เพราะอาจเสียดสีกับผิวหนังและทำให้เกิดแผลได้ค่ะ รวมถึงทำความสะอาดที่นอนและหมอนด้วย ด้วยการเช็ดหรือดูดฝุ่นเป็นประจำด้วยนะคะ ห้องน้ำควรสะอาดและแห้งอยู่เสมอค่ะ ทำความสะอาดพื้น ผนัง สุขภัณฑ์ และอุปกรณ์ต่างๆ ในห้องน้ำเป็นประจำ เพื่อป้องกันเชื้อโรคและกลิ่นไม่พึงประสงค์ค่ะ
ต้องระวังเรื่องความลื่นด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะ ต้องมั่นใจว่าพื้นห้องน้ำแห้งสนิทและไม่ลื่น และมีแสงสว่างเพียงพออยู่เสมอค่ะ การจัดวางข้าวของในห้องน้ำก็ควรเป็นระเบียบ ไม่เกะกะ เพื่อป้องกันการสะดุดหกล้มค่ะ
โอ้โห วันนี้ได้ความรู้เรื่องการดูแลสุขอนามัย และความสะอาดของผู้สูงอายุแบบครบวงจรเลยนะครับอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นการอาบน้ำสระผม การดูแลช่องปาก การป้องกันแผลกดทับ และการดูแลความสะอาดของสิ่งแวดล้อมรอบตัวท่าน
ยินดีค่ะคุณวิน การดูแลสุขอนามัยที่ถูกวิธี จะช่วยให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ลดความเสี่ยงในการเกิดโรค และผู้ดูแลเองก็ทำงานได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ หากท่านผู้ฟังมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามเข้ามาที่พรการุญเฝ้าไข้ อุดรธานีได้เสมอนะคะ
ครับอาจารย์สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์สุดามากๆเลยนะครับ ที่มาให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์กับเราในวันนี้
ด้วยความยินดีค่ะ
และในตอนต่อไปเราจะมาพูดคุยกันถึงการดูแลด้านอาหารและการป้อนยาสำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ผมวินและอาจารย์สุดาขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ